สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผม MILITIA-WORLD กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับสุดยอดเรือสงครามทุ่นระเบิดของกองทัพเรือไทยอย่างเรือหลวงหนองสาหร่ายกันบ้างนะครับ โดยเรือประเภทเรือสงครามทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นเรือที่มีคนพูดถึงค่อนข้างที่จะน้อยนะครับและมีคนให้ความสนใจที่ค่อนข้างจะน้อยแต่จริงๆแล้วนะครับเรือชนิดนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเรือที่มีความสำคัญในการทำสงครามทางเรือนะครับตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับโดยในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมท่านมาดูเรือสงครามทุ่นระเบิดของไทยอย่างเรือหลวงหนองสาหร่ายนะครับซึ่งจัดได้ว่าเป็นเรือสงครามทุ่นระเบิดที่มีความทันสมัยเป็นอันดับต้นๆของกองทัพเรือไทยกันเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ เรือหลวงหนองสาหร่ายนะครับเป็นเรือประเภทสงครามทุ่นระเบิดซึ่งมีสมรรถนะในการทำสงครามทุ่นระเบิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางทุ่นระเบิดการกวาดทุ่นระเบิดหรือการล่าทำลายทุ่นระเบิดก็สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยเรือหลวงหนองสาหร่ายเนี่ยมีหมายเลขเรือคือหกสามสองนะครับและขึ้นระวางประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นระวางประจำการพร้อมกันกับเรือหลวงบางระจันนะครับเรือหลวงบางระจันเนี่ยก็เป็นเรืออีกลำนึงนะครับซึ่งมีหน้าตาที่เหมือนกับเรือหลวงหนองสาหร่ายแล้วก็ระบบอะไรต่างๆก็เหมือนกับเรือหลวงหนองสาหร่ายนะครับเนื่องจากเป็นเรือในชุดเดียวกันนะครับก็มีสมรรถนะในการล่าทำลายทุ่นระเบิดนะครับที่มีประสิทธิภาพพอๆกันเลยนะครับ โดยเรือหลวงหนองสาหร่ายนะครับมีความยาวตลอดลำเรือ สี่สิบแปดจุดสอง เมตรความกว้าง เก้าจุดหก เมตรกินน้ำลึก สองจุดห้า เมตรความเร็วมัธยัสถ์ สิบสอง น็อตและความเร็วสูงสุดที่ทำได้ สิบหก น็อต ระวางขับน้ำปกติ สี่ร้อยสี่สิบแปด ตันระวางขับน้ำเต็มที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตันระยะปฏิบัติการไกลสุด สามพันหนึ่งร้อย ไมล์ทะเลที่ความเร็ว สิบสอง น็อตหรือความเร็วมัธยัสถ์นะครับ และมีกำลังพลประจำเรือทั้งสิ้น สี่สิบแปด นายระบบตรวจการของเรือหลวงหนองสาหร่ายจะมีเรดาร์เดินเรือแบบ เดค่า หนึ่งสองสองเก้า และมีโซน่าค้นทำลายทุ่นระเบิดแบบ Atlas Electronic ดี เอส คิว เอส สิบเอ็ด เอช นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบอาวุธที่มีการติดตั้งมาก็จะมีปืนใหญ่กลแบบ Oerlikon Gam ซี โอ หนึ่ง ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับเป็นแท่นเดี่ยวจำนวน สาม แท่นด้วยกันและมีรางปล่อยทุ่นระเบิด หนึ่ง รางรวมทั้งระบบอำนวยการรบ Atlas Electronic เอ็ม ดับเบิลยู เอส แปดสิบ อาร์ ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับระบบขับเคลื่อนของเรือหลวงหนองสาหร่ายก็จะมีเครื่องจักรใหญ่ดีเซล เอ็ม ที ยู สิบสอง วี ที บี แปดสิบสาม จำนวน สอง เครื่องและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล เอ็ม ที ยู Benz โอ เอ็ม สี่สอง ยี่สิบสี่ ซึ่งให้กำลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลวัตต์จำนวน สี่ เครื่องด้วยกัน มีเพลาใบจักรสองเพลาเป็นแบบ เอ็ม ที ยู ปรับมุมได้ ส่วนระบบสนับสนุนต่างๆของเรือหลวงหนองสาหร่ายก็จะมีระบบลบล้างสนามแม่เหล็กตัวเรือหรือ Degaussing ระบบยานลากทำลายทุ่นระเบิดแบบเกมารีนพลูโตหนึ่งระบบ และระบบเครื่องกวาดทุ่นระเบิดแบบกลไก Atlas Electronic เอส ดี จี สามสิบเอ็ด Double Osprey พร้อมเครนรับส่งเครื่องกวาดนะครับที่ติดตั้งมาให้ด้วย และนอกจากนี้นะครับเรือหลวงหนองสาหร่ายเนี่ยยังมีการติดตั้งเรือยางทางยุทธวิธีพร้อมกับเครื่องยนต์ติดท้ายเรือแบบ อาร์ เอช ไอ บี นะครับจำนวน สอง ลำด้วยกัน ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเรือหลวงหนองสาหร่าย หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันลงไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก MILITIA-WORLD กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ